สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูออย คุณครูสุธิดาคำจีตนะคะ หน่วยของวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือหน่วยพันธุศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่อง ความผิดปกติทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย จุดประสงค์ของบทเรียนในวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนรู้บทเรียนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถที่จะอธิบายการเปลี่ยนแปลงของยีนหรือโครโมโซมที่ทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรม พร้อมทั้งยกตัวอย่างโรคทางพันธุกรรมได้ค่ะ แล้วก็ สอง นักเรียนต้องสามารถที่จะตระหนักถึงประโยชน์ของความรู้เรื่องโรคทางพันธุกรรมได้นั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนเลยนะคะ กับคำถามจริงหรือไม่
Wow.
คำถามแรกค่ะ จริงหรือไม่ โครโมโซมของคนตัวใหญ่มีจำนวนมากกว่าโครโมโซมของคนตัวเล็ก จริงหรือมั่วคะ คำตอบคือ มั่วนั่นเองอ่า ขนาดของตัวไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนโครโมโซมนะคะ คนเรานะ ทุกคนเลยตั้งแต่ร่างกายก่อกำเนิดมาจากการปฏิสนธิกันของเซลล์อสุจิและเซลล์ไข่นะคะ หลังจากนั้นโครโมโซมของเรานะคะ ในแต่ละเซลล์ก็จะมีจำนวน สี่สิบหก แท่งหรือ ยี่สิบสาม คู่นั่นเองนะคะ แต่ละเซลล์ก็จะมีจำนวนเท่านี้ไปตลอดเลยนะคะ ก็คือแต่ละเซลล์ก็จะมีจำนวน สี่สิบหก โครโมโซมหรือ สี่สิบหก แท่งเนี่ยค่ะ ตลอดเลยนะคะ แต่มันจะเพิ่มจำนวนเซลล์ให้เราขยายใหญ่ขึ้น โดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั่นเอง ต่อไปเลยนะคะ จริงหรือไม่ โครโมโซมของคนอายุเยอะมีจำนวนโครโมโซมมากกว่าของคนอายุน้อย อุ๊ย เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนิดนึง สรุปว่ามั่วนั่นเองค่ะ อายุไม่เกี่ยวข้องกับจำนวนโครโมโซมนะคะ อย่างที่คุณครูบอกว่า ตั้งแต่เกิดการปฏิสนธิกันระหว่างเซลล์อสุจิและเซลล์ไข่นะคะ ในแต่ละเซลล์นะคะ โครโมโซมของเราก็จะมีอยู่จำนวน สี่สิบหก แท่งนั่นเองนะคะ และหลังจากนั้นมันก็จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ เพิ่มจำนวนเซลล์มากขึ้นทำให้ร่างกายของเราขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง
Wow.
ฉะนั้นสรุปว่าแต่ละเซลล์ก็ยังคงมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับ สี่สิบหก แท่งเท่าเดิมนั่นเองค่ะ คำถามต่อไปนะคะ จริงหรือไม่ โครโมโซมของคนมีจำนวนมากกว่าโครโมโซมของยุง จริงไหมคะ อ่า คนกับยุงต่างชนิดกันเนาะ จริงหรือมั่ว คำตอบก็คือ จริงนั่นเองค่ะ คนมีจำนวนโครโมโซมเท่ากับ สี่สิบหก แท่งนะคะ ส่วนยุงมีจำนวนโครโมโซม หก แท่งนั่นเองค่ะ
Wow.
สรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันนะคะ และมีจำนวนคงที่ในทุกๆรุ่นนะคะ อย่างคนเราก็มีจำนวนโครโมโซมเท่าไหร่ ในแต่ละเซลล์มีจำนวนโครโมโซม สี่สิบหก แท่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทารกเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัยชรานะคะ ในแต่ละเซลล์ก็จะมีจำนวนโครโมโซม สี่สิบหก แท่งเท่าเดิมค่ะ และจำนวนโครโมโซมไม่มีความสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตนะคะ และอีกข้อหนึ่งสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันจะมีจำนวนโครโมโซมต่างกันนั่นเองค่ะ
Wow.
อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ เพศหญิง เพศชาย เพศชาย เพศหญิงนะคะ โครโมโซมมีความแตกต่างหรือเหมือนกัน โครโมโซมของเพศชายและเพศหญิงแตกต่างหรือเหมือนกันคะอ่าเป็นอย่างไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน จากเกมจับผิดภาพนะคะ หาคู่ต่างของโครโมโซมอ่ะเรามาดูกันเลย
Wow.
โครโมโซมของมนุษย์นะคะ คุณครูมีภาพให้สองภาพ เป็นภาพที่มีการจัดเรียงของโครโมโซมนะคะ ของเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะ เพศชายก็จะมี ยี่สิบสาม คู่ เพศหญิงก็จะมี ยี่สิบสาม คู่อ่าหรือว่า สี่สิบหก แท่งนั่นเองนะคะอ่าคนเราไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆนะ โครโมโซมก็จะมีจำนวน สี่สิบหก แท่งเท่ากันนะคะ ในแต่ละเซลล์ การจัดเรียงโครโมโซมเนี่ย เขาจะจัดเรียงโครโมโซมในลักษณะที่อยู่เป็นคู่ใช่ไหมคะ เขาจะเอาขนาด ดูจากขนาด ดูจากตำแหน่งของเซนโทรเมียร์ ดูจากตำแหน่งของยีนใช่ไหมคะ เพื่อจัดเข้าคู่กันนะ ทีนี้ในภาพสองภาพนี้เป็นการจัดเข้าคู่กันของโครโมโซมแล้วนะคะ จะเห็นว่าภาพเพศชายกับภาพเพศหญิงอ่ะมีอยู่ทั้งหมดก็คืออย่างละ ยี่สิบสาม คู่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาจับผิดกันว่าโครโมโซมคู่ไหนที่เพศหญิงและเพศชายมีความแตกต่างกัน คู่ไหนเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 คู่ที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง เป็นยังไงเอ่ย เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะคะ คู่ที่ ยี่สิบสาม คือโครโมโซมอะไร โครโมโซมเพศนั่นเองนะ เป็นส่วนที่เราสามารถแยกได้ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนั่นเองค่ะ ส่วนคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง เป็นโครโมโซมร่างกายนะคะอ่ะเรามาสังเกตคู่ที่ ยี่สิบสาม กันของเพศชายก่อนนะคะ คู่ที่ ยี่สิบสาม จะมีโครโมโซมที่ยาวหนึ่งแท่งสั้นหนึ่งแท่งใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนสังเกตนะ แท่งที่ยาวเราเรียกว่าโครโมโซม X ส่วนแท่งที่สั้นก็คือโครโมโซม Y นั่นเองนะคะ ฉะนั้นสัญลักษณ์ของเพศชายก็จะใช้ เอ็กซ์ วาย เพราะว่ามีโครโมโซมเพศที่ลักษณะไม่เหมือนกันเข้าคู่กันนะคะ ส่วนผู้หญิง ส่วนผู้หญิงด้านขวานะคะ โครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม หรือโครโมโซมเพศของเพศหญิงนะคะ สังเกตว่าลักษณะของมัน สองแท่งนี้จะเหมือนกันนะคะ เราเรียกโครโมโซมนี้ว่าโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สรุปว่าโครโมโซมเพศหญิงคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ ส่วนโครโมโซมเพศชายก็คือ เอ็กซ์ วาย นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งเพศหญิงและเพศชายเนี้ยมีลักษณะของโครโมโซมที่แตกต่างกันอยู่ตรงคู่ที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง
Wow.
อ่ะ ทีนี้เราจะมาอาศัยความรู้จากเมื่อกี้นั่นแหละ ในการศึกษาเรื่องโรคทางพันธุกรรม หรือว่าความผิดปกติทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ โรคทางพันธุกรรมก็คือเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซม หรือความผิดปกติของยีน ซึ่งความผิดปกติเหล่านี้จะสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ เรามาดูความผิดปกติอันแรกเลยนะ ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกาย อ่า โครโมโซมร่างกาย ฉะนั้นเราต้องดูโครโมโซมคู่ที่ หนึ่ง ถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง นะคะ โครโมโซมร่างกาย ความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซมร่างกาย อันแรกเลย กลุ่มอาการดาวนะคะ กลุ่มอาการดาวนะ กลุ่มอาการดาวเนี้ยลักษณะเป็นยังไงบ้าง อ่า ระยะแรกเกิดนะคะ ตัวจะอ่อนปวกเปียก ศีรษะและดั้งจมูกแบน ตาห่าง หางตาชี้ ปากปิดไม่สนิท ลิ้นจุกปาก นิ้วมือสั้นและป้อม หัวใจพิการ ปัญญาอ่อน อายุสั้นนะคะ ซึ่งสาเหตุเกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่งนะคะ อ่า คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วงเลยนะคะ วงสีแดงๆ ปกติโครโมโซมจะอยู่เป็นคู่ใช่ไหมคะ แต่เนี่ยมันเกินมาหนึ่ง อ่า มันก็จะเป็นสาม ก็คือโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่ง เป็นโรคเกี่ยวกับกลุ่มอาการดาวนั่นเองค่ะ เกร็ดน่ารู้นะคะ ลูกที่เกิดมาจากมารดาที่มีอายุมากนะคะ ก็จะเสี่ยงที่จะประสบโรคของกลุ่มอาการดาวมากนะคะ จากกราฟจะเห็นว่ายิ่งอายุมารดามากเท่าไหร่นะคะ จำนวนทารกที่จะเกิดออกมามีกลุ่มอาการอยู่ในกลุ่มอาการดาวนะคะ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะแต่งงานหรือก่อนที่จะ วางแผนจะมีบุตรนะคะ ก็ควรที่จะไปตรวจเช็คกับแพทย์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มาดูกลุ่มอาการที่สองค่ะ เรียกว่ากลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ด อ่า เอ็ดเวิร์ด นะคะ เอ็ดเวิร์ด นี้มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ก็คือหัวเล็กหน้าผากแบน คางเว้า หูผิดปกติ ตาเล็ก นิ้วมือบิดงอ และกำเข้าหากันแน่นนะคะ หัวใจพิการ ปอดและระบบย่อยอาหารผิดปกตินะคะ ปัญญาอ่อนร่วมด้วย ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเสียชีวิตก่อนอายุ หนึ่ง ปีค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคนี้นะ เกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง แท่งนะคะ คู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง แท่ง อ่า ก็เป็น สาม แท่งนั่นเองนะ เมื่อกี้ดาวคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้เอ็ดเวิร์ดคู่ที่ สิบแปด เกินมานะคะ อ่ะ ต่อไปกลุ่มอาการที่สามนะคะ กลุ่มอาการพาเทา อ่า ก็จะมีลักษณะปัญญาอ่อนนะคะ ปากแหว่งเพดานโหว่ หูหนวก นิ้วเกิน ตาอาจพิการหรือตาบอดนะคะ อายุจะสั้นด้วยนะ สาเหตุเกิดจากโครโมโซมร่างกายคู่ที่ สิบสาม อ่า สิบสาม เกินมา หนึ่ง แท่งนะคะ เป็น สาม อีกแล้วนะ เมื่อกี้อ่ะย้อนกลับไปดาวคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมา หนึ่ง เอ็ดเวิร์ด คู่ที่ สิบแปด เกินมา หนึ่ง อันนี้พาเทาคู่ที่ สิบสาม เกินมา หนึ่ง นะคะ มาดูกลุ่มอาการต่อไปค่ะ กลุ่มอาการที่สี่ กลุ่มอาการคริดูชานะคะ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า cat cry นะคะ cat แมวนั่นเองนะคะ ทำไมถึงเรียก cat อ่า cat cry คล้ายๆแมว เออ นะ เพราะว่าลักษณะของอาการกลุ่มนี้นะคะ จะมีศีรษะเล็กกว่าปกติค่ะ หน้ากลม ใบหูต่ำ ตาห่าง ปัญญาอ่อนนะคะ แล้วก็มีเสียงร้องแหลมเล็กคล้ายแมวร้องนั่นเองค่ะ ก็เลยเรียกว่า cat cry นั่นเองนะคะ ส่วนมากจะพบในเพศหญิงนะคะ มากกว่าเพศชาย สาเหตุเกิดจากส่วนของแขนของโครโมโซมคู่ที่ห้านะคะ คู่ที่ห้า อ่า หายไปหรือว่าแหว่งไปนั่นเองนะคะ ก็คือส่วนของแขนของโครโมโซมคู่ที่ห้าแหว่งไปนั่นเองนะคะ จะเห็นโครโมโซมคู่ที่ห้า อ่า จะมีแท่งหนึ่งที่เป็นยังไงแหว่งไปนั่นแหละ แหว่งไปนี้ทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมที่เรียกว่าคริดูชาหรือ cat cry นั่นเองค่ะ ความผิดปกติต่อไปนะคะ จะเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศนะ เมื่อกี้ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกาย อันนี้จะเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศ อ่า กลุ่มอาการแรกเราเรียกว่ากลุ่มอาการเทอร์เนอร์นะคะจะเห็นเป็นภาพน่าจะเป็นผู้หญิงเนาะดูจากภาพแล้วใช่ไหมคะลักษณะของกลุ่มอาการนี้นะคะรูปร่างเตี้ยคอสั้นและมีพังผืดเป็นแผ่นกว้างนะคะหัวนมเล็กและห่างกันรังไข่ไม่เจริญและเป็นหมัน สาเหตุเกิดจากโครโมโซม X หายไปหนึ่งแท่งซึ่งพบในเพศหญิงอ่าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเพศฉะนั้นเราดูโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามปกติแล้วเพศหญิงจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะก็จะมีโครโมโซมแท่งใหญ่อ่าสองแท่งอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะแต่เนี้ยหายไปหนึ่งแท่งอ่าโครโมโซม X หายไปหนึ่งแท่งนะคะก็จะทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมที่มีชื่อว่าเทอร์เนอร์นั่นเองค่ะกลุ่มอาการต่อไปอ่ากลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์อ่าไคลเฟลเตอร์นะคะลักษณะอัณฑะเล็กอ่าเป็นหมันรูปร่างคล้ายเพศหญิงสะโพกผายหน้าอกโตเสียงแหลมแขนขายาวปัญญาอ่อนนะคะอ่าสาเหตุเกิดจากการมีโครโมโซม X เกินมาจากปกตินะคะซึ่งจะพบในเพศชายนั่นเองอ่ะเรามาดูโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามกันเป็นเพศชายแต่มี X เพิ่มมาปกติผู้ชายจะเป็น เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมคะมีแท่งใหญ่หนึ่งอันแล้วก็แท่งเล็กหนึ่งอันนะอันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วก็ Y อ่านะคะมี X เพิ่มมาในเพศชายนะคะเราเรียกว่ากลุ่มอาการไคลเฟลเตอร์นั่นเองต่อไปกลุ่มอาการ Triple X Syndrome อ่าหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Super Female อ่า Female แปลว่าผู้หญิงใช่ไหมคะอ่าทำไม Super เดี๋ยวเรามาดูกันลักษณะของกลุ่มนี้นะคะก็จะมีลักษณะภายนอกเป็นหญิงอวัยวะเพศเจริญไม่เต็มที่นะคะรังไข่ฝ่อไม่มีประจำเดือนเป็นหมันนะคะระดับสติปัญญาต่ำกว่าปกตินะคะสาเหตุเกิดจากโครโมโซม X เกินมาจากปกติอ่าซึ่งพบในเพศหญิงเรามาดูโครโมโซมเพศคู่ที่ยี่สิบสามกันอ่าปกติผู้หญิงก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะมีแท่งยาวอ่าสองแท่งใช่ไหมคะแต่อันนี้เกินมาหนึ่งก็จะเป็นสามนั่นเองก็จะเป็นสาม เอ็กซ์ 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 เราเลยเรียกว่า Super Female กลุ่มอาการต่อไปกลุ่มอาการ Double Y อ่า Double Y แปลว่าต้องมี Y สองตัวใช่ไหมคะหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Superman นั่นเองนะคะลักษณะของ Double Y เป็นยังไง รูปร่างสูงกว่าปกติ อ่า มีอารมณ์รุนแรง โมโหง่าย อวัยวะเพศเจริญดี ไม่เป็นหมัน สาเหตุเกิดจากการมีโครโมโซม Y เพิ่มมาหนึ่งแท่ง ซึ่งพบในเพศชายนั่นเอง ดูคู่ที่ ยี่สิบสาม อ่า คู่ที่ ยี่สิบสาม ปกติผู้ชายก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย อ่า มีแท่งใหญ่หนึ่งแท่ง แล้วก็แท่งเล็กหนึ่งแท่งใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันมีแท่งใหญ่หนึ่งแท่งก็คือแท่ง X แล้วก็แท่ง Y สองแท่งก็คือแท่ง วาย วาย นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย วาย เราเลยเรียกว่า เราเลยเรียกว่า <laughs> เราเลยเรียกว่า Double Y นั่นเอง มาดูความผิดปกติในรูปแบบต่อไปนะคะ ก็คือเป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายนะคะเจาะลึกไปในระดับของยีนนะคะ เป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายนะคะ โรคทางพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายนะคะ อันแรกก็คือคนเผือก คนเผือก เผือกก็คือจะมีลักษณะสีขาวใช่ไหมคะ คนเผือกเนี้ยก็จะมีอาการเป็นยังไงบ้าง เส้นผม ขน ผิวหนัง รวมทั้งตาดำ อ่า มีสีขาวหมดเลย ทั้งตัวมีสีขาวหมดเลยนะคะ สาเหตุเกิดจากยีนบนโครโมโซมร่างกาย อ่า ยีนบนโครโมโซมร่างกายนะคะ ซึ่งควบคุมการสร้างสารเมลานินใต้ผิวหนังผิดปกตินั่นเอง ทำให้คนเนี้ยก็จะมีลักษณะทั้งตัวเป็นสีขาวหมดเลย โรคต่อไปนะคะก็คือโรคทาลัสซีเมีย อ่า ทาลัสซีเมียนะคะ สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกาย ซึ่งยีนเนี้ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง ทำงานผิดปกตินั่นเองนะคะ กลุ่มอาการก็จะมีในลักษณะของถ้าเป็นผู้ป่วยก็คือผู้ที่แสดงอาการออกมาเลยนะคะ อ่า ผู้ป่วยก็คือผู้ที่ได้รับยีนของทาลัสซีเมียจากทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่นะคะ ทำให้แสดงอาการออกมาเลย ซึ่งจะมีเซลล์เม็ดเลือดแดงผิดปกติและแตกสลายง่ายนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นพาหะคือผู้ที่มียีนด้อยของโรคทาลัสซีเมียหนึ่งยีนนะคะ ก็คือได้จากพ่อหรือจากแม่มานะคะ ซึ่งก็จะไม่แสดงอาการออกมา แต่ก็จะมียีนแฝงอยู่ภายในตัวนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสมมติว่าไปแต่งงานก็ต้องมีการตรวจสุขภาพทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย เพื่อว่าลูกที่เกิดมาจะได้ไม่มีความเสี่ยง อ่า ต่อโรคทาลัสซีเมีย เพื่อหาทางแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูความผิดปกติต่อไปนะคะ เป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้โรคคนเผือกกับทาลัสซีเมียเป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกาย อันนี้เป็นความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศ ครูให้เราสังเกตก่อน ภาพนี้ อ่า สองภาพนี้ภาพแรกเลย มองเห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย และภาพที่สองมองเห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ อันแรกเลข ยี่สิบเก้า อันที่สองเลข สี่สิบห้า นะคะ เอาเช็คตัวเอง <laughs> ใครมองไม่เห็นเป็นตัวเลขสองเลขนี้บ้างนะคะ หรือว่ามองเห็นเป็นตัวเลขอื่น อ่า บ่งบอกว่าคุณมีความผิดปกติ เป็นโรคตาบอดสีนั่นเองค่ะ โรคตาบอดสีนะคะ เกิดจากสาเหตุของยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซมเพศแท่ง X นะคะ อาการก็จะเป็นความบกพร่องทางการมองเห็น ทำให้เรามองเห็นสีบางสีนะคะ ผิดไป ส่วนใหญ่ก็จะพบในเพศชายนะคะ โรคที่สองนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศ ก็คือโรคฮีโมฟิเลียนะคะ โรคนี้ก็เหมือนกันเลย เป็นยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซมเพศแท่ง X นะคะ อ่ะ ก็คือโครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบสาม นะ โครโมโซมเพศนะคะ อาการก็คือเป็นโรคที่เลือดออกไหลไม่หยุดนะ หรือเลือดออกง่ายแล้วก็หยุดยากนั่นเองนะคะ เป็นไงเอ่ย เราเรียนรู้ในเรื่องของการเกิดโรคทางพันธุกรรมมาหลากหลายโรคมากเลยนะคะ ทั้งเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับโครโมโซมร่างกาย เกี่ยวข้องกับโครโมโซมเพศ เกี่ยวข้องกับยีนบนโครโมโซมร่างกาย และเกี่ยวข้องกับยีนบนโครโมโซมเพศนะคะ สิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เด็กๆที่เกิดมามีลักษณะอาการแบบนี้ได้ ก็คือเราควรที่จะทำยังไงบ้างนะคะ การป้องกันการเกิดโรคทางพันธุกรรมเหล่านี้ หนึ่ง การให้ความรู้แก่ประชาชนและบุคลากรทางสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องนะคะ สอง ก็คือการตรวจทาง ห้องปฏิบัติการเพื่อประเมินความเสี่ยงของคู่สามีภรรยานะคะ ที่มี plan จะแต่งงานหรือว่ามี plan จะมีบุตรนั่นเอง เพื่อแพทย์จะได้ให้คำแนะนำแล้วก็แนวทางแก้ไขที่ถูกต้องนั่นเอง และทันท่วงทีนั่นเองนะคะ สาม การตรวจวินิจฉัยทารกในครรภ์มารดา เพื่อยืนยันว่าทารกในครรภ์เป็นโรคหรือไม่ ถ้าเป็นแพทย์ก็จะแนะนำนะคะ การปฏิบัติตัวหรือมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ สี่ การให้คำปรึกษาแนะนำทางพันธุกรรมอย่างครบวงจร เพื่อให้คู่สามีภรรยามีความเข้าใจอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ทั้งสี่ข้อนี้นะคะ เป็นการลดความเสี่ยงนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดโรคทางพันธุกรรมในบุตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงเอ่ย จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ เรื่องของความผิดปกติทางพันธุกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ก็ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนเหล่านี้นะคะ แล้วก็นำความรู้เหล่านี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ